ดกคักกูด่ะเห็นปะ ปีนี้ดกคักตกปีนี้ดกเด้อ โอ้ ป้าสีอันไปเก็บนี่แล้วก็เสาเนาะจ้ะเดินดีมากพี่ระดาของกุ้งอ่ะ กุ้งก็ได้ค่าขนมให้ยายให้แม่อยู่บ้านแม่เดือนละ 4-5,000 บาทนี่ค่ะ เห็นด้วยค่ะน้องมาดามรัตดา It is พี่รัตดา it is I know it's hard though ขาดตั้งแต่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เราจะไป เก็บลูกสาลี่เนาะ กรุณาทางร้านจองไว้ก่อน พอได้เงินจากขายกางเกงได้ค่อยไปโอนไปให้เขาเลือก จะเวลากลางคืนแล้วเนาะ Good evening เนาะ yeah สวัสดีค่ะพี่ต้อยเอาบอกกุ้งด้วย มีคนขอขึ้นเนี่ยงิกงิกงิกกับพี่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพี่ปี2023ผักกาดหิน อากาศดีมากวันนี้ เน็ตอาจจะฮะ ไม่หลายหลาย พี่ต้อยนะ จ้า ลูกสาลี่นะจ๊ะเนาะ ว่าจะเก็บก็ไม่ได้เก็บ เดินเล่น ต้นหมากสาลีน้องน้องบ่ไปไกลดอกน้องจะซื้ออยู่นี่อ้อม เน็ตไม่เป็นไรเน็ตโอเค ก็ยังเรียวฮะสมใจท่านได้เลี้ยวจีจ้า น้องสมใจถือว่าของน้องกุ้งมีคุณภาพ กุ้งอยากถามพี่ระดาว่า กุ้งยังไม่ผ่าน stream นะคะ แต่ทำไมกุ้งมีโฆษณาเข้า คะจ้าพี่ตุ้ม ตุ้มหูหวานไปใส่ ตุ้มหูดอกไม้นะบอกตุ้มหูดอกไม้อยู่ในอันนี้แล้ว มันดังจะให้ น้องกุ้งเซินเอื้อย น้องปุ๋มขึ้นเวที <laughs> Are you sure? หิม หิมแยงหิมแยงนี่แหละเบิ้งส้ม Hi ว่าสิ เขียนถูกไม่ถูก จริงค่ะต้องดูจบทุกคนค่ะพี่แล้วแต่3 นาทีแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ stream คุณต้องทำยาวพี่ โอเควะ โอเคไปเขียนไปนี่หุ่นน้องเลยนี่ ฉันอาบแดดจนว่าบางเทื่อนี่โอ้ยหญิงเอ้ย สามีจนได้ว่าจะนั่น ฉันบ่ย่านได้หญิงดำนะเอาอีหลีฉันบ่ย่านเลย กุ้งโพสต์ในช่องคุณคิดอะไรอยู่ มีเพื่อนมีไม่ใช่เพื่อนหรอก <laughs> โอ้ยเนาะพวงด้วยล่ะมาในสปอร์ตเกิร์ลเด้อมื้อนี้บ่ได้ธรรมดาเด้อมื้อเช้านี่เป็นมาดามมื้อนี้เป็นไปเฮ็ดเวียกนะคะ น้องสมใจคนน่ารักแม่จ้า เธอทำไม ไม่เรียกฉันไปเต้นหนาห้าน
อันบักซาลีอันนี้ Chinese pear อันนี้
จ้า
หญิงไปเลยได้หญิงเอามาผลไม้ไปกินเอา หญิง แค่แร <laughs> หญิงบายบาย
คลิปเลย คุณเป็นยามก็แบบนี้แหละจ้าแต่ในช่อง ไม่ได้มีอิสระโอ้
มามาพี่ต้อยมามา เก็บเอาพี่ต้อย พี่ต้อย โอ้
ค่ะเพิ่นอันนี้แล้ว หามันแบบบ่รู้ว่าจะเอาหน่วยแบบใดนะ เติม สวัสดีด้วยจ้าเอาเขียน ยาวยาวยาวจะเหรอว่ายาวยาว ฮะที่โทพี่ระดา Are you not tired? Hi, you watch me. I was from Canada. ชะลอความชราเขียนถูกไหมเบิงดูฉันจะได้เข้าไปเบิงอยู่แต่ว่าถ้าเธอโพสเนี่ยฉันจะเห็นอยู่ มื้อเช้านี่ฉันวุ่นวายกับแม่แม่โทรมาฉันก็ต้องบอกตายน้องกินอุ้ยจมูกดีซุปมือ ใส่กล้วย ปั่นซุปมือ กินแบบนั้นดีใจด้วยนะพี่ลำปางขอบคุณมากนะทุกคนส่งความปรารถนาดีให้สมใจด้วยนะคะ จ้า
ขอบคุณ พี่ๆเด้อ แป๊บนึงหาหมองนั่งก่อน เดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อน
เสียง ว่าไป หญิงถ้ารู้ว่ามีเธอกับพี่ตุ่มได้นี่กับสันสามคนได้นี่นางบอกแวะๆอยู่นี่ เยอรมัน อังกฤษสวิต เธอ ใส่อีหลีหญิงเอียงเธอเลิกกินได้แล้วเด้อบลูเบอร์รี่ หน้าใสปาก
ค่ะพี่ต้อย มันไม่ธรรมดาด้วยนี่
โอ้ยพี่ตุ้มสวัสดีค่ะ ไปเฮ็ดงาน4 วัน ขอไปนำน้องกุ้งนั่งคนละโต๊ะก็ได้จ้ามานั่งโต๊ะเดียวกันก็ได้ตายเอง
แต่ละคน ชัดจ้าขอบคุณค่ะพี่รัตดาขอบคุณค่ะ
อยู่ดีล่ะจ้ะ กุ้งได้ทุกเดือน แล้วกุ้งก็มีรีสิปตลอดเลยเลยจ้ะสมใจ แม่นจ้ามื้อนี้อากาศดี พี่เติม มื้อนี้อากาศดีใต้ชั้นสองตัวแม่ Where I put? Oh no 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 in the bathroom. ถ้าน้องกุ้งผ่านแล้วเอื้อย เว้าอยู่นี่ละจ้า นั่งอยู่ขอบสระก็ได้บ่เป็นหยัง นี่นั่งขอบสระนี่ ขอแก้วแป๊บ มีครบทุกอย่าง ถ้าเพิ่นสุกอะเพิ่นสิโลนของเพิ่นเองเลยเด้อจ้าหมากอันนี้ เฮาสิเก็บง่ายมาก อักอยู่ผู้เดียวติละหญิงฉันถามแน่ เป็นหยังคือบ่บอกหมู่ แม่นพี่ตุ่มเอาบัดนี่ แม่นพี่
มื้อเนี่ย ขอตัวนะคะ จะไปไหน
แม่นจ้า เอา บอกเคล็ดลับแน่จ้า งามอีหลี ต้องผ่านก่อน10 มื้อแน่ๆฉันจะเอาให้มันได้หญิง มื้อละ3 ชั่วโมงฉันก็สิเอา ช่วงนี้ปวดท้องบ่อย
แม่นจ้ามื้อนี้อากาศดี พี่เติม มื้อนี้อากาศดี มาเก็บ หมากองุ่น
รอบนะจ๊ะนะ มาอีกรอบ ให้ครบ1 ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะนางแสงดาวอีหยังตอนนี้ฉันมีไปเฮ็ดเวียกมาก็มา ไม่รกไม่รก สามีก็โอ้ยไม่เก็บอะไรเข้าเลยแน่เคล็ดลับหยังคะ คืองามอีหลี น้องนี่ติแม่น้ำปางบอกแล้วแม่ วันนี้ทำอะไรทานกันจ้าน้องกุ้ง
แม่น มา บัดนี้ มันครบ ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ
ตุ้ม
พี่ต้อยน้องสิแวะเอาผลไม้สวยๆไปให้กินอีกเด้อจ้าเดี๋ยวน้องสิทำคอนเทนต์แป๊บนึงจ้าขอบคุณเด้อจ้าเด้อ
ใช่ค่ะพี่กุ้งพยายามค่ะพี่ตุ้มพี่รัตดาอย่างเนี้ย คือ